แล้วแต่แล้วแต่ได้คิดเอา
แม่มาหาพ่อใหม่ แม่แม่แม่หาพ่อใหม่
โอ้บ่ทำน้ำไรรถน้ำแหย่ซะเว้ย เก้ารอบเลย
แม่อยู่คนเดียว
ไม่ได้ยังกว่า จักเข้านี่บ่
เอ้าก็หามา
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่ได้ทำแม่น้ำเงินไม่ได้ เอาได้ไหม
เพราะว่าให้หาว่าสั่นนั่น ไปหาแม่คอยว่า
เดี๋ยวน้ำแหย่ ผมไม่ชอบ
เข้าใจบ่เว้ย
ไอ้ที่แรกก็
มึงเข้าใจบ่ตัน
ครับก็ขอขอบคุณนะครับสส เกียรติกรภาคเพียรศิลป์อดีต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ครับท่านต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านสสคงกิจคงวิไลอดีตสมา อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปราจีนบุรีนะครับขึ้นคล้องพวงมาลัยนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ ครับพร้อมกันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสสคงกิจหงวิไล อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปราจีนบุรีนะครับที่ได้เกียรติขึ้นคล้องพวงมาลัยครับ ครับท่านต่อ ไปฤทธิ์บุตรเนียนนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปราจีนบุรีขึ้นคล้องพวงมาลัยครับขอกราบเรียนเชิญครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับสสสฤษดิ์บุตรเดียนนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปราจีนบุรีที่ได้เกียรติขึ้นคล้องพวงมาลัยครับ ครับท่านต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านจุฑามาศบัวเผื่อนนะครับนายอำเภอประจันตคาม ขึ้นคล้องพวงมาลัยให้กับพระนาคครับขอกราบเรียนเชิญครับ ครับพร้อมกันนี้นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณท่านจุธามาศบัวเผื่อนนะครับ นายอำเภอประจันตคามที่ได้เกียรติขึ้นคล้องพวงมาลัย นะครับซึ่งในวันนี้ทางเจ้าภาพได้รับเกียรติจากท่านสุนทรวิลาวัลย์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีขึ้นคล้องพวงมาลัยโอวาท และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้านาคนะครับ ครับขอกราบเรียนเชิญท่านสุนทรวิลาวัลย์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีขึ้นบนเวทีเพื่อการคล้องพวงมาลัยครับขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
เรียนท่านสุนทรวิลาวัลย์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี ท่านสฤษดิ์บุตรเนียนสสปราจีนบุรี ท่านจุฑามาศบัวเผื่อน นายอำเภอประจันตคาม ท่านอดีตสสคงกิจหงวิไล ท่านอดีตสส เกียรติกรภาคเพียรศิลป์ ท่านสจวันนี้มากันเยอะมากเลยนะครับ จนนับแทบไม่ถ้วน สจเอสจโตสจ เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ นะฮะ สจนบ สจเกรียง โอ้เยอะมากเลยครับวันนี้ นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ ท่านกำนันทุกๆตำบล ท่านบริหารส่วนตำบล อีกหลายๆท่านนะฮะท่านผู้นำหมู่บ้านท่านผู้ใหญ่ ทุกๆทุกๆหมู่บ้าน นะครับท่าน แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะฮะผมไม่สามารถที่จะกล่าวนามได้ครบถ้วนนะฮะเนื่องจากว่าทุกท่าน ได้ มาในงานของกับผมและครอบครัวซึ่งวันนี้มีความตั้งใจอย่างยิ่งนะฮะ ที่จะบวชลูกชายสุดที่รักคนนี้ ตัวผมเองและครอบครัวนั้นมีความตั้งใจตั้งแต่ ลูกชายจบการศึกษา แต่ติดปัญหาเรื่องโควิดนะฮะ ก็ไม่สามารถที่จะจัดงานได้นะฮะ พอหมดโควิดปุ๊บก็ ลูกชายของเพื่อนคือสจชาติ สุชาติโชติรัตน์นะฮะซึ่งเป็น วันนี้ก็ถือว่าเป็นเพื่อนที่สนิทมากๆไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ตั้งแต่ ไปหาวันในการอุปสมบท ก็ไปกับสจชาตินะฮะ ไม่ว่าเรื่องอะไรเราก็ถึงกันเสมอ นะครับ พี่น้องครับ กว่าจะมาถึงวันนี้นั้นความเป็นพ่อเป็นแม่นั้น เราทุ่มเททุกอย่างเพื่อลูกนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เรื่องการเรียน นะฮะ ปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยมหิดล หลังจากนั้นแล้วผมก็ยังไม่ไม่ยังไม่พึงพอใจก็อยากให้ลูก ได้ศึกษาด้านกฎหมาย ผมก็ให้ไปโรงเรียนที่ รามคำแหงคณะนิติศาสตร์ นิติศาสตร์ราม ก็คงเป็นปริญญาใบที่สอง ของลูกชายนะครับ ในระหว่างที่ที่บวชเนี่ย ก็อาจช่วงวันเสาร์อาทิตย์ ซึ่งผมก็ได้ได้ได้สอบถามมาว่าที่รามเนี่ย ก็มีพระ สามารถที่ไปเรียนได้นะครับ ลูกชายผมเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดนะฮะ เรื่องยาเสพติดเรื่องอะไรทุกอย่างไม่มีเด็ดขาด นะครับวันๆนี้ไม่ค่อยออกไปไหน อยู่แต่บ้าน นะครับ อยู่แต่บ้านจริงๆแล้วก็ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากให้เขาเรียนเยอะๆเพื่อให้เป็นเกราะป้องกันตัว สังคมทุกวันนี้ก็ ยอมรับว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องเรียนรู้ที่เราต้องต่อสู้ นะครับ หนึ่งนะฮะ การที่ผมได้เข้ามาสู่แวดแวดวงของการเมือง นะครับก็ ต้องขอบคุณ นะครับสจหลาย แม้ว่าชีวิตผมจริงๆแล้ว เริ่มแรกไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเลย ผมใช้ชีวิตเป็น หนุ่มธนาคารอยู่ยี่สิบห้าปี ผม early จากธนาคารกสิกรไทย องค์กรที่ผมรักมากองค์กรที่ให้ความ ซื่อสัตย์ สุจริต นะครับ แต่ถึงวันวันหนึ่งผมก็ต้อง อำลาจากองค์กรแห่งนี้ และองค์กรแห่งนี้ก็ ให้เงินทุนผมมา จำนวนหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าเยอะพอสมควร ผมก็มาทำธุรกิจส่วนตัว นะครับซึ่งทุกท่านก็พอทราบนะฮะ ด้วยความที่ เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะทำอะไรแล้วต้องทำให้สำเร็จ ผมก็ถือว่าสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับในการทำธุรกิจ วงการเมือง ทุกคนก็ต้องมีความหวังมีความตั้งใจ ในเมื่อก้าวมาสู่จุดนี้ผมก็ต้องก้าวให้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 ดีที่สุดนะครับ ซึ่งผมก็ภาคภูมิใจ ที่วันนี้ ท่านสุนทรวิลาวัลย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านก็เข้าใจผมและผมก็เข้าใจท่าน นะฮะถึงแม้ว่าเริ่มแรกท่านอาจจะ ผมไม่ได้อยู่ในสายตาของท่าน นะฮะ แต่ณตอนนี้ ผมคือส่วนหนึ่ง ของตระกูลวิลาวัลย์ นะครับ และผมก็มีความมุ่งมั่นว่า เราจะทำให้วิลาวัลย์ อยู่คู่เมืองปราจีนให้ตลอดไปให้ได้ อยู่อย่างมีศักดิ์ศรีอยู่อย่างพี่น้องรัก รักทั้งสุนทร นะครับ สำหรับ ในการอุปสมบทของลูกชายในวันนี้นั้น ผมก็ยังไม่ได้ไปกำหนดว่าลูกจะบวชถึงเมื่อไหร่ ก็อยากให้ลูกมีความตั้งใจว่า ให้บวชให้นานที่สุด นะครับ แม้จะกำหนดวัน วันแล้วก็ก็ตามแต่ก็บอกลูกว่า ในเมื่อเราตั้งใจและมีความจะทำอะไรก็แล้วแต่ นะฮะ ให้มันสมกับ ที่พ่อได้บวชที่พ่อแม่ได้บวชให้ นะครับ ก็อยากจะให้เขาบวชให้นานที่สุด ถึงแม้จะกำหนดวันก็ไม่เป็นไรนะ นะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีภาระอะไรผมผมก็ทำธุรกิจได้ลูกเขาก็บวชไปได้ไม่ไม่มีปัญหาอะไร ก็ คิด อาจจะไปปฏิบัติธรรมกับลูกชายของ นะครับที่ วังน้ำเขียวนะครับ ก็อยู่ที่นี่สัก เดือนหนึ่งหรือครึ่งเดือนเราจะให้ลูกจะให้ไปปฏิบัติธรรมที่วังน้ำเขียวนะครับ ท้ายที่สุดนี้ ในวันนี้เป็นวันที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันปีใหม่เป็นวันเริ่มต้นของชีวิตเป็นวันเริ่มต้นของ นับหนึ่งของชีวิตคนหลายๆคน ผมเองและครอบครัวคำดำ นะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน ที่มาในงานนี้นะครับ ได้ ประสบแห่งความสุข นึกหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา นะครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายในสากลโลกนะครับได้โปรดคุ้มครอง พี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับสิ่งที่ผ่านพ้นไปแล้วนั้น นะครับก็ขอให้ผ่านพ้นไป ทุกอย่างเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านชยุทธ คุมพการจนะนะครับ วันนี้ท่านก็อุตส่าห์ให้เกียรติมาในงานของกับผม นะครับซึ่งผมก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะว่า ไม่ว่าท่านจะอยู่ในพรรคไหนฝ่ายไหนของการเมืองการเลือกตั้งนะครับในเมื่อท่านมา ในงานของกระผม ถือว่า ทุกท่านนั้น ได้ให้เกียรติกับครอบครัวของกระผม และผมก็จะขอจดจำสิ่งนี้ ไปชั่วชีวิตเลยนะครับท่าน สวัสดีครับสวัสดีครับท่าน
ฮัลโหล
ขอเรียนเชิญท่านได้กล่าวให้โอวาท กับ ยังไม่มีกำหนดครับท่าน
ขออนุญาตไปยืนข้างๆนาคนะ โอเค <laughs> เออ เออครับต้อง เรียนท่านสุนทรวิลาวัลย์ท่านนายกอบจ ปราจีนบุรีนะครับสสสฤษดิ์บุญเนียน นะครับท่าน นายอำเภอประจันตคามนะครับท่านจุฑามาศบัวเขื่อน ท่าน คงกิจหงวิไลนะครับ แล้วใครอีกอ่ะ ท่าน อ๋อท่านสสหลังนะครับท่านเกียรติกรภาคเพ็ญศิลป์นะครับรวมทั้งท่านสจ ปราจีนบุรีทุกท่านนะครับเพราะว่าผมมองไปนี่เยอะมากเลยนะครับรวมทั้งท่าน ผู้นำท้องถิ่นทุกคนเพราะว่าวันนี้ถ้าผมเอ่ยนามเนี่ยนะครับท่านนายก ท่านนายกอบตก็มาให้เกียรติท่าน งานบวชท่านลูกชายท่านสจจงเยอะมากเลยนะครับตลอดจนพี่น้อง และท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมเองเนี่ยก่อนอื่นต้องขออภัยเจ้าภาพก่อนนะครับคือท่านสจทวีศักดิ์แล้วก็คุณทัศนานะครับซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่ของนาคในวันนี้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมไปงานที่ดงบางมาเนี่ยนะครับช้าไปนิดหนึ่งนะครับต้องขออภัยทุกท่านด้วยต้องกราบขออภัยท่านสุนทรด้วยนะครับที่มาร่วมเป็นเกียรติช้าไปนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะขอกราบเรียนท่านสุนทรวิลาวัลย์ ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีนะคะท่านสจทุกท่าน ท่านนายอำเภอประจันตคาม แล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกท่านและขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ก็ในวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่มาร่วมงานและให้เกียรติในงานวันอุปสมบทของ ลูกชาย ในวันนี้ ก็คงไม่มีจะกล่าวอะไรมากก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน อีกครั้งขอบคุณค่ะ
นี้นะครับก็อยากจะให้พ่อนาคได้พูดความในใจรู้สึกอย่างไรนะครับที่ได้ ตกลงปรงใจที่จะอุปสมบทในการทดแทนคุณพ่อแม่ในวันนี้อ่ะเชิญเจ้านาคครับ
ครับครับผมที่มาอุปสมบทในวันนี้ก็เพราะว่าพ่อแม่มีความตั้งใจให้ผม ทำการบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่และผมก็มีความตั้งใจในการทดแทนบุญคุณพ่อแม่ครับ ก็ ในวันนี้ งานใหญ่มากก็ขอบคุณทุกคนที่ให้ช่วยเหลือกันในงานในครั้งนี้ตั้งแต่ตอนเช้าที่มีการปลงผมจนมาถึงตอนนี้ ก็ขอบคุณพ่อแม่ที่ ทำงานนี้ได้ออกมา ใหญ่มากครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกคนที่มาในวันนี้ครับก็ขอให้ เมื่อรับประทานเสร็จกลับบ้านก็ขอให้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับที่จะขาดเสียไปได้เลยก็คือ คุณลุงหลายนะครับขอเรียนเชิญท่าน อดีตสจสมเกียรติคำดำนะครับ ได้ ขอบคุณญาติพี่น้องนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคำดำ นะครับที่ ได้ ดูแลงานนี้ด้วยนะครับก็ดูแลกันมาโดยตลอดนะครับ ครับขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่าน สุนทรวิ ลาวัณย์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ปัจจุบันท่านก็ดำรงตำแหน่ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี ท่านชยุทธภูมิกาญจนะสสปราจีนบุรี ท่านสฤษดิ์บุตรเนียนสสปราจีนบุรีเช่นกันครับท่านสส เกียรติกรภาคเพียรศิลป์สสปราจีนอดีตสสปราจีนบุรี ท่านคงกิจหงส์วิไล อดีตสสปราจีนบุรีเช่นกันครับแล้วก็ท่านสจที่เดินทางมา ร่วมงานในวันนี้ทุกท่าน ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านครับ ถ้าพูดถึงงานในวันนี้ ก็น้องชาย สุดที่ซึ่งมีลูกชายคนเดียว มีความตั้งใจ จะบวชทดแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ก็ได้จัดงานวันนี้ขึ้นมาส่วนตัวผมเองนั้น ไม่มีตำแหน่งอะไรเลยพี่น้อง อาจจะสละทุกตำแหน่ง อดีตนั้นก็ ผ่านมาเยอะ เป็นกำนันก็อยู่กับท่านสสชยุทธภูมิกาญจนะนี่แหละ ต่อจากนั้นก็มาเป็นสจอยู่สี่ห้าสมัย อุปสรรคก็เยอะแยะไปหมด ครั้งแรกเป็นสจก็เลือกตั้งใหม่ เขาบอกว่า ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม มาครั้งที่สองอีกเช่นกัน แข่งกับท่านชิดสกลธีระนังสุ เขาก็บอกว่าเป็นผู้มีอิทธิพลจริงๆแล้วไม่ใช่ ตัวผมเองนั้นเป็นบุคคลที่มีความตั้งใจนะครับ อยากจะทำอะไรแล้ว เพื่อพี่น้องจริงๆ ท่าน สุนทรนั่นแหละ ถ้าพูดถึงบุรีรัมย์ก็ต้องเป็นเนวินใช่ไหมครับท่าน แต่ถ้าปราจีนบุรีไม่มีใครเกินท่านสุนทรวิลาวัณย์ไปได้เลย อาจจะเป็นภาคตะวันออกก็ได้ ตัวผมเองนั้นอยู่กับใครเนี่ย มีความสุขอย่างหนึ่ง อาจจะท่านไม่รักผมก็ได้ แต่ท่านก็จะอยู่ในใจตลอดเวลาว่า ผมไม่เคยทำอะไรที่จะให้ตระกูลวิลา วัณย์เสียหายขึ้นมาเลย จริงไหมครับท่าน ส่วนการเมืองนี่ผมก็ไม่เคยซีเรียสอะไรอีกนั่นแหละ วันนี้ใส่เสื้อแดง บ้านเพื่อไทย ถ้าจะบอกว่าพูดแล้วทำก็ ภูมิใจไทยนี่แน่แน่นอนนะครับโดยเฉพาะท่านชยุทธภูมิกาญจนะ ท่านก็ดูแลพี่น้องเขตสองมาด้วยดีตลอด แต่เนื่องจากการเมืองเนี่ยผมบอกกับท่านชยุทธตั้งแต่แรกแล้ว ถ้าพี่ตายลงผมไม่ลงแน่นอนตั้งแต่ถามพี่ตายดูได้ ผมมีความตั้งใจอยู่อย่างหนึ่งว่า ถ้าพี่น้องมั่นใจในตัวผม ก็คิดดูเอาเองสจหลายเป็นคนแบบไหน อยู่กับใครมีความกตัญญูรู้คุณเหมือน นาคโจนี่แหละซึ่งเป็นหลานชายสุดที่รักเนี่ย วันนี้ได้ตั้งใจบวชให้กับลูกชายให้กับคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งเป็นอนุสงส์ที่ จะทำให้ชีวิตเจริญก้าวหน้า คุณพ่อคุณแม่ก็เหมือนกัน แม้กระทั่งญาติพี่น้องทุกคนนะครับมีความตั้งใจอยากจะบวชพระ ซึ่งการบวชพระนั้น หายากหาลำบากเหลือเกิน ผมเชื่อได้ว่า พรุ่งนี้ นาคโจคนนี้ก็จะห่มผ้าเหลือง เป็นนาคที่บริสุทธิ์ เป็นนาคที่คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องให้ความรัก ให้ความอบอุ่น โดยเฉพาะน้องชายสจจง อดีตก็เป็น ระดับรองผู้จัด